คนคอมเมนคนคมเมนคนยำโบราณไม่ใช่นไหนไม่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 ่ไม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 ่่ไม่ไ สวัสดีค่ะดิฉันเป็นคนไทยค่ะมีบัตรประชาชนเนาะดูได้เนาะนางสาวชมพูนุชอะไรจุดจุดจุด,จดสติหน้าไม่เห็นจะเหมือนกันเลยฮัลโหลดูฮัลโหล,ล,ลสมองเช็คหน่อยเช็คค่ะกูจะบ้านลงงวดมาดีๆมาเจอข่าวอะไรก็ไม่รู้สมองอ้ไมคิดคนปั่นก็ปั่นคนเสร็คขาก็เสพข่ขาแบบ ไร่สติมากไม่ใช่นะคะคนละคนกันค่ะไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยค่ะอะไรขมิ้นหน้าเหมือ,อมนคนณขมิ้นมากทสุดตาต้องผิดไหมมาดูการทตาต้องผิดไหมต้องผิดเปล่าเนอะนะหยัดเลื่อนอันนั้นแน่แล้วไหนฮะรูปอะ่ะนี่เหรอนี่เหรอเหมือนกันเหรอไม่รู้ข้าวเล็กขาวว่าอยู่ข <How? S 1> ้างยายข้าว ่ะกเหมือนกันเหมือนกงเอาตรงไหนมาเหมือนกันเอาตรงไหนครับเหมือนกันโอ้ยไปที่บ้าตายบ้าสุดกลายเป็นค้นขมิญแต่สาวอุบลกลายเป็นสาวขมิญขอบคุณค่ะจับ่ะตอนนี้รู้สึกแย่มากเลยค่ะที่ประชาชนคนไทยเสพข่าวที่แบบ อย่างนั้นเราเชื่ออะไรแบบนั้นไปแล้วมันกระจายไปทั่วมันทําให้หนูเกิดความเสียหายตอนนี้หนูเสียหายมากค่ะแล้วเป็นการเสพข่าวที่แบบไม่ได้กันก่นกองอะไรมาเลยอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ความจริงกันคะคะหนูเป็นคนไทยค่ะเป็นคนไทยร้อเซ็นไม่สามารถพูดภาษาคอมเมนไม่ comment, แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลยค่ะคนละคนกันเลยค่ะก็คือเรายืนยันว่าตามคลิปที่ปรากฏตามโซเชียลตอนนี้คือเราคนละคนกันกันกบที่เขาไปเปรียบเทียบถูกไหมครับใช่ค่ะคนละคนกัน หลังจากเห็นกระแสแบบนี้เรารู้สึกยังไงต่องคมแบบนั่งแบบตอนนี้รู้สึกเสียขวัญนะคะตกใจมากที่คนไทยเชื่ออะไรแบบนั้นแล้วก็แชร์กันไปทั่วตอนนี้ไม่โอเคเลยค่ะแล้วหลังหลังจากเราเห็นกระแสแบบนี้เราทำยังไงต่อตอนนี้ไปแจ้งความมาแล้วค่ะเป็นลงบันทึกประจําวันค่ะเนี่ค่ะที่สพเมืองพัทยาค่ะครับเป็นลงบันทึกประจำวันความออเรื่องต,อนนงจตอใจไปก่อนเนาะใช่ค่ะ แล้วก็ฝากถึงคนที่ไปคอมเมนต์แย่ๆคอมเมนต์ลบๆฝากนึกถึงคนที่เขาโดนคอมเมนต์ด้วยนะคะก็ไม่อยากจะอะไรมากเพราะาว่ามัน,อย,นอ,อยากให้หยุดดีกว่าค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะแล้วก็เลิกพูดดูถูกอะไรอย่าง,างนี้นคะ่ะคือหนูไม่ได้ทําเรื่องอย่างว่าถึงหนูจะเป็นหมอนวดหนูทํางานนวดแต่หนูไม่ทําเรื่องอะไรแบบนั้นเลยค่ะพวกที่<ม>ถ้าว<ม>่า<ม>เป็นค่ะอย่ากล่าวหาแล้วก็เหมารวมอะไร แบบนี้อีกนะคะ